ขั้นตอนการลงโปรแกรม ICOM รุ่น ไอ ซี F หนึ่งพัน ที นะครับ กดตามเลยนะครับ แล้วมาคลิกเข้าไปครับ จากนั้นกดคำว่า setup dot exe ครับ ดับเบิลคลิกครับ จากนั้นกด next ครับ ก็จะขึ้นมาให้ใส่ Product ไอ ดี นะครับ เราใส่แค่ Product ไอ ดี นะครับ Product ไอ ดี ตามนี้เลยนะครับ เมื่อใส่เสร็จแล้วกด next ครับ กด next อีกทีครับ ก็รอโหลดโปรแกรมครับ โหลดเสร็จเรียบร้อยครับ หน้าตาจะเป็น ซี เอส F สองพัน นะครับ เราใช้ร่วมกับ F หนึ่งพัน ที ได้นะครับ